เดี๋ยววันนี้ให้น้องคีน บวกเลขนะครับ เข้าใจไหมครับ
เรียกใจครับ
5บวก5ได้เท่าไหร่ครับ
5บวก5เอา5ไว้ในใจชูมา5นิ้ว5แล้ว6 7 8 9 10
เก่งมากครับ7บวก3ได้เท่าไหร่ครับ
7บวก3เอา7ไว้ในใจ ชูมา3นิ้ว7 แล้ว8
ครับ
9 10
ได้เท่าไหร่ครับ
ได้10
เก่งมากครับ แล้ว8บวก9ได้เท่าไหร่ครับ
เอา9ในใจ
ครับ9 9บวก 8
ชูมา 8นิ้ว9แล้ว10 11 12 13 14 15 16 17ได้17
ได้เท่าไหร่ครับ เก่งมากครับผม แล้ว19บวก5ได้เท่าไหร่ครับ
เอา19ในใจชูมา5นิ้ว19แล้ว20 21 22 23 24
ได้เท่าไหร่ครับ
ได้24
เก่งมากครับผม แล้ว20บวก9ได้เท่าไหร่ครับ
เอา20ไว้ในใจชูมา9นิ้ว20แล้ว21 22 23 24 25 26 27 28 29
ได้เท่าไหร่ครับ
29
เก่งมากครับผมแล้ว29บวก9ได้เท่าไหร่ครับ
29บวก9เอา29ไว้ในใจ ชูมา9นิ้ว29แล้ว30 31 32 33 34 35 36 37 38
ได้เท่าไหร่ครับ
มี38
เก่งมากครับผมโอ้ แล้ว49บวก9ได้เท่าไหร่ครับ
49เหรอ
ครับ
49บวก9เอา49ไว้ในใจชูมา9นิ้ว49แล้ว46ไม่ใช่49แล้ว50 51 52 53 54 55 56 57 58 มี 58
ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่
ได้58
เก่งมากครับผมแม่แล้ว89ฟังไว้นะ89บวก7ได้เท่าไหร่ครับ
89บวก7เอา89ไม่ใจชูมา7นิ้ว
ครับ
89แล้ว 90 91 92 93 94 95 96
ได้เท่าไหร่ครับ
ได้96
เก่งมากครับผมสุดยอดมาก ได้หมวกได้แล้วนะ เดี๋ยวจะถามวิธีลบนะลบได้ยังไงน้องคีนรู้จักลบป่ะ
รู้จัก
ลบได้ไงเดี๋ยวจะบอกนะ ถ้า9ลบ2เหลือเท่าไหร่ครับ9ลบออก2เหลือเท่าไหร่ครับ
9ลบออก2
ครับผม
ก็คือป้าป๋า
ครับ
ให้ตังมา9 บาท
ครับผม
น้องคินกินไป2 บาท
ครับผม
ก็เหลือ7 บาท
โอ้โหเก่งมากเลย